I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
ดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พา เที่ยว
I move on each and every day.
เที่ยวไปไม่กลับบ้านยังอยู่ อุทัยธานีครับ
The past is where it stays,
สวัสดีค่ะ
way back a year ago.
เรา ขับรถออกมาจาก
แม่ประกาศให้คุณแม่สิ ประกาศให้คุณแม่ลูก
ฝายกักเก็บน้ำปางสวรรค์นะฮะ
เก็บน้ำ
อยู่คลิปก่อนหน้านี้สวยงามมากถ่ายรูปมาเยอะ
สวยมากเลยเพื่อนๆงาม
เดี๋ยว เราเริ่มหิวหน่อยๆแล้วก็ตั้งแต่เช้า
บรรยากาศเย็นสบาย
ยังไม่ได้กินกาแฟเลย
กาแฟ
เมื่อกี้ขับรถผ่านมาตอนเข้าฝายอะ เจอร้านหนึ่งเท่ๆเก๋ๆเลยครับ วิวสวย เหมือนกับเมื่อก่อนเป็นบ้านชาวบ้านธรรมดานี่แหละ แล้วเขาก็คงจะรีโนเวทอะด้วยว่าตรงนั้นวิวทิวทัศน์สวยงามมาก
บ้าน เมืองไทย
ชื่อว่าคำตาคาเฟ่ฮะ อยู่ห่างจากหรืออยู่ก่อนถึง ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์เนี่ย4 กิโล เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจอเดี๋ยวเราเข้าไป ดู บรรยากาศจิบกาแฟกันรู้กาแฟหมดหรือยังนะเพราะว่า คิดว่านักท่องเที่ยวพอ มาเที่ยวนี่ก็จะแวะอ่ะ เพราะแถวนี้เพื่อนๆเห็นภาพไหมว่า นอกจาก ผลไม้ผักพืชผักผลไม้ชาวบ้านแล้วก็ไม่ได้มี ร้านรวงอะไรขายเนาะ บางทีหิวหิวโหยโหยอยากดื่มน้ำอยากอะไรก็คงจะไปแวะกัน เมื่อกี้เห็นเขาทำลานจอดรถไว้กว้างขวางเลยทีเดียวแล้วครับ เดี๋ยวไปแวะกันกลัวอย่างเดียวกลัวกาแฟหมด
ไม่หมด
โอ้นู่นตอนนี้ฟ้าใสนะแต่นี่
เนี่ยสวยมากวันนี้โชคดีที่
ครึ้มมาจากทางนู้นแล้ว
ฝนไม่ตกถ้าตกเหมือนเมื่อวานนี้คงลำบากนะคะเพื่อนๆลำบากมากเลยเพราะว่าทางมันเนาะมันมีแต่ลูกรัง
เส้นทางก็
ลูกรังด้วย
ชื่นชมฮะไร่สับปะรดแล้วก็ไร่ข้าวโพดเนาะ ไม่มีนาขับมาทางด้านบ้านไร่เนี่ยชื่อบ้านไร่ไงไม่ได้ชื่อบ้านนาไง เขาก็
มีแต่ไร่
มีแต่ไร่ <laughs> มีแต่ไร่มีแต่สวน
เนี่ยดูดิไร่อะไรเปล่า
อันนี้ไร่อะไร
ถั่วฝักยาว
นี่ถั่วฝักยาว
ใช่
อันนี้ข้าวโพด
แต่ว่า ข้าวโพด
อันนี้เสือดำมีเสือดำด้วย
โอ้ยนี่ ไอ้นี่นะมีไอ้อะไรนะดอกสโหน่ด้วย
ดอกสโหน
โอ้แม่ดอกสโหน่ บ้านฉัน
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ถึงแล้วถึงแล้ว เปิดกล้องมาจนถึงอ่ะเพราะว่าสวยงามมากไม่อยากเสียดายที่จะปิดกล้อง เพราะว่า FC ที่อยู่ต่างประเทศหรือไม่ก็อยู่ ที่บ้านบางที FC ผมผู้สูงวัยเยอะเนาะ ก็บอกว่า โอกาสที่จะมาอย่างพวกเราเนี่ย
อาอีอ่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
น้อย ก็เปิดกล้องให้ดูหน่อย
โอ้คนน้อยด้วย อาอี
จอดนี่นะ นี่ฮะ
อ๋อ
นี่เจอแล้ว เดี๋ยวหยิบกล้องอีกตัวหนึ่งลงไปดูฮะ
ขนมมัน
ไปชื่นชมชมวิว
อยากกินขนมมัน
ไป นอกจากลานจอดข้างหน้าหนูเขามีลานตรงนู้นนะฮะ คิดว่าเขาคงเตรียมการ นักท่องเที่ยวคงเข้ากันเยอะ เนี่ยเป็นบ้าน ไม้บ้านเดิมก็คงจะเป็นบ้านชาวบ้านนั่นแหละแล้วเขาก็รีโนเวทให้ดูสวยงามโปร่งโล่งสบาย คำตาคาเฟ่ กางเต็นท์ก็ได้นะเนี่ยใครอยากมาเขาให้กางหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้คุณตั๊กสั่งกาแฟหรือยัง ทางเข้าก็ปลูกดอกไม้เล็กๆไว้ต้อนรับ เมื่อกี้ภรรยากับลูกเขาสั่งกาแฟยังฮะ อ๋อสั่งข้างบนก็ได้เหรอฮะ ไม่ได้ต้องมาสั่งที่นี่โอเคงั้นผมสั่งแทนเขา มีเครื่องดื่มอย่างอื่นด้วยนี่ครับ อ๋อเป็นโซดา ชามะนาวหนึ่งนะฮะ แล้วก็ กาแฟอะไรดีกาแฟผม
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ ลาเต้ มอคค่าครับ
แม่เฒ่าเดินกระย่องกระแย่งมาแล้ว เดินมาสั่งกาแฟแล้ว <laughs> เดินมาดูบรรยากาศด้านหลังฮะครูตั๊กอยู่ข้างบน เขาก็ทำที่นั่ง ให้ชื่นชมเนาะคงเป็นที่ของเขาอะเลยไปก็เป็นไร่ข้าวโพด นี่ฮะ แล้วก็มีบริการห้องน้ำเนาะ เมื่อกี้เขียนอ่านในป้ายห้องน้ำเขาก็เข้าใจครับเพื่อนๆบางคนก็ขับรถเข้ามา ทางร้านเขาก็ไม่ได้มีคนดูแลมากมายนะฮะเขาก็ บางคนมาก็ไม่ได้สั่งอะไรมาถ่ายรูป มานั่งชมวิวถ่ายรูปแล้วก็เข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย ก็เมื่อกี้เห็นป้ายข้างในก็ ช่วยบอกต่อ เหมือนอย่างเมื่อกี้นี้ที่ผมไปที่ ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ เขาก็ไม่ได้เก็บเงินเก็บทองอะไรแต่ก็ขอให้ช่วยอุดหนุน ช่วยอุดหนุน ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเขา นี่ก็ที่นี่ก็เหมือนกันฮะบางทีมากันรถจอดกันเยอะแยะแต่ว่าก็มาใช้ห้องน้ำแต่ก็ไม่ได้อุดหนุนทางร้านเขาก็เห็นใจนะครับ อันนี้ถ้ามาก็ ใช้บริการมาถ่ายรูปถ่ายอะไรเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ อุดหนุนเขาสักแก้วหนึ่งน้ำเปล่าสักขวดหนึ่งก็ยังดีครับ เป็นกระบอกเสียงให้เขา เห็นใจเวลามาเที่ยว กับชุมชนกับ ชาวบ้านแบบเนี้ย เขาก็มีการลงทุนนะเห็นใจเขาเขาก็จะได้มีบริการให้เราได้นานๆครับ แล้วเขาก็จะได้นำเงินนำผลกำไรมาปรับปรุง เนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะ ต้นไม้อะไรต่างๆ เขาต้องมีคนมาตัดมาทนุบำรุงมีต้องใส่ปุ๋ย นั่งตรงนี้ก็ตอนนี้ บ่ายโมงแต่ว่า ก็เริ่มแดดร่มลมตกลมพัดเย็นสบาย สมมติว่า แดดร่มแล้วจะไปตรงนู้นเขาก็มีเก้าอี้บริการ ไปได้ครับ หิ้วไปมีโต๊ะนั่งตรงนี้ก็ได้ ไปดูบรรยากาศมุมสูงด้านบนสักหน่อย ขึ้นไปข้างบนถอดรองเท้า มีเพลงคลอเบาๆนะ ไม่ทราบว่าจะ มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะก็ เขาก็ทำโล่งๆนะนั่งสบาย แขกคนอื่นไปหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่เราเดี๋ยวพอดังแล้วต้องลงไปเอา สั่งนักเก็ตอะไรให้พี่โดโด้ลองท้องด้วย
ลองท้อง
เนาะโดกินแน็กอะไร
แพ็กเกจ
นักเก็ต มองจากด้านล่างฮะ มีคนทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆฮะ หมวกคุณอยู่ไหนครูตั๊ก
นี่
หมวกหล่นแล้ว โอ้มุมสูงมองเมื่อกี้ไม่เห็น ด้านหลังไร่ข้าวโพดนู่นมีบ้านสวยงามฮะ คาดว่าน่าจะเป็นรีสอร์ทด้วยหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ลมพัดเย็นสบายเลย นั่งห้อยขาได้ฮะ นั่งห้อยขา
ดัง ดังว่ากด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแกะนี้แกะน้องท้องนะ
เดี๋ยวมานักเก็ต เขากำลังทอดอยู่ ชมวิว เดี๋ยวรอเครื่องเรียก สั่น ลงไปรับนะ ลงไปรับสินค้าที่เราชำระเงินไว้แล้ว ขนมอะไรขนมมันชาวบ้าน ที่ชาวบ้านมาขายที่ปางสวรรค์ พี่โดรอกินนักเก็ต
ด้วยกินไหมขนมมันทำไหม
มันเป็นไหม
กินไหมลูก เย็นๆครับ บ้านเขาสวยนะ
เนี่ยดูบ้านใครหรือเป็นรีสอร์ทไม่รู้
ฮะ
เนี่ยหลังนู้นน่ะสวย
เอาไหน
ข้างในนู่นนะ คุณไปเอาขนมมา ที่มันร้องแล้ว พนักงานคนนี้ โอ้หิวแล้วเสิร์ฟช้า
เดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปกันนะคะ แม่ถ่ายรูปกันนะ
เท่าไหร่300เท่าไหร่นั่นนะประมาณ300กว่าบาท
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ขอถ่ายรูปแป๊บ
เนี่ยนักเก็ตนะให้พี่โดเลยพี่โดเขาของโปรดเขานักเก็ต
ของโปรด
ของโปรดไหม
ใช่ไหมคะ
กินกาแฟไปชมวิวไปฮะ ของผมก็ black coffee น้ำผึ้งมะนาว
พี่โดพี่โดกินไหม
นี่มาวางตรงนี้อันนี้มาวางชั้นล่างเอาไว้วางแก้วก็ได้ หมดไหมเอาไปคืนเขาตรงนี้ พี่โด เอาเลย ทานเลยครับ
นะ
จิ้มชีสด้วย จิ้มชีส
ชีส
พี่โดกินเป็นหนาชีสอ่ะ
ชีสด้วย
นี่ไงล่ะจิ้มแล้วนะ
อ๋อโอเค
จิ้มเห็นไหม เรื่องนี้เรื่องถ้าเป็นของโปรดนี่ไม่ต้องเป็นห่วง black coffee น้ำผึ้งมะนาว
ชาไทย
ชาไทย
คนคาเฟ่อะไรนะ อร่อยมากเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ อาหารว่าง
คำตาคาเฟ่
อาหารว่างอร่อยมาก ข้าวโพดน้องงามเนาะ
เฟรนช์ฟรายฮะกินร้อนๆอร่อย
ตรงนั้นเย็นเย็นน้ำอ่ะ เนาะ
น้ำลงมาจากเขาอ่ะ
เย็นมากชอบ
ที่นี่อุดมสมบูรณ์นะก็เลยคนก็เลยทำไร่ทำอะไรฮะ
น่าอยู่ น่าอยู่มากอะไรอ่ะ
เราไม่เห็นดินพื้นดินว่างเปล่าเลยอ่ะ เราจะเห็นแต่ว่าทุกพื้นที่ ก็จะมีพืชมีสวน
ทุกตารางนิ้วปลูกแต่ผัก กับ อ้อย กล้วย มะละกอ ส้มโอ
ร้อน ทอดมันร้อนๆ
อยากได้มะม่วงไม่เห็นมีเลย ไม่ใช่หน้ามันนะ
แถวนี้เขาไม่ปลูกมะม่วงมั้ง ปลูกส้มโอ
เห็น
ไม่เห็นมะม่วง
อร่อย
แต่ที่เราไปนู่นน่ะอะไรนะที่เรา อะไรนะ อะไรนะนครสวรรค์น่ะมะม่วงเยอะ
สุพรรณมะม่วงเยอะ
เยอะเอาเลย ว่าเขาเลย แบ่งให้เขาหน่อย
แม่ขอหน่อย
เขาจะไม่พูดเขาจะมองแต่ว่า ไม่ค่อย จะพยายามที่บอกความต้องการไง นักเก็ต
พอน้ำจิ้มไม่พอลองไปเอาอีกนะ ถ้าอย่างนั้นงานเข้ายังไงคะ
ว่าลมมันจะพัดน้ำจิ้ม
ลมพัด
น้ำจิ้มมาข้างล่างเดี๋ยวพอมันเบาแล้วล
แน
มออก่ไป
ครับโอเคครับ
เราจะกินอย่างนี้ยัง ก็ชิมนะ
ดูแล้วอ่าฮะ
อืม นี่อ้อยเหรอ
อืม
กล้วยนี่มะม่วง
อืมยังไม่ออกลูก
บ้านหลังนู้น คือปลูก ถ้าเกิดพายุแรงๆอ่ะ ตรงบ้านเขา หลบพายุได้ไง
อืม
ถ้าสูงๆหรือทำหลังคาแบบทรงสเปน
อืม
เผลอๆลมอาจจะเอาไปเพราะผมคิดว่าแถวนี้ เวลาฝนมาแรงๆลมคงพัดแรง
อร่อย กินได้เลยลูกกินได้เลย กินได้เลยกินได้เลย
สดชื่น ขนมมัน
ถ้าฉันไม่ยืนอยู่ตรงนู้นน่ะตรงเสาอ่ะยืนอย่างเงี้ย เขาจะถ่ายได้ไหม
อยู่ตรงเสาไหน
ตรงนู้นน่ะ
ก็ซูมได้
ยืนได้เหรอ
แล้วเขาจะไปยืนอยู่นู้น เดี๋ยวรอฝนตกก่อนแล้วค่อยไปยืน
มันร้อน
คุณตั๊กไม่กล้าหรอกฝนตกฟ้าร้องหึมหึม คุณตั๊กไม่กล้าไปที่โล่ง โดดจิตใจน้ำจิ้มนั้นเห็นไหมคุณ เลอะมือเลอะไม้แล้วมันคือกระดาษป่ะ
ก็จะปัก
ระวังนิดนึง
อืมปัก
เขาเอานิ้วเขี่ยละอร่อย
คาย
ชอบชีส ชีสใช่ไหม
เดี๋ยว
เราทานน้ำจิ้มอะไร
เดี๋ยวกิน
จิ้มชีส
อืม
เขาบอกปลาอีกได้แต่ขี้เกียจเดิน
อืม
เพื่อนๆใครมาเที่ยว
ใช่
น้ำตก เอ้ยไม่ใช่ อ่างเก็บน้ำเนาะ
ใช่
อยู่คลิปที่แล้ว ก็แวะมาได้ครับที่นี่ ดูลมพัดเย็นสบายเลยนั่งนี่เย็น
นั่งแบบชิลๆดีมากเลยค่ะ
ใช่ หรือใครกลัวทรงผมเสียก็ไปนั่งตรงโซฟาตรงนู้นก็ได้
มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์
ก็เป็นบ้านเขาด้วยนะเขากั้นครึ่งนี้ ครึ่งนู้นคงเป็นที่พักอาศัยอ่ะและด้านล่างก็เป็น
ตัวเองไม่สบาย
ที่ขายกาแฟ
แทบไม่ได้
ใครนะ
ตัวเอง
ไม่สบาย
น้ำในหู ไม่เท่ากันเลย
แล้วเปิดร้านเปล่า
ไม่ได้เปิด
ร้านส้มตำ
อยาก นั่ง
โกเอก
น้ำในหูไม่เท่ากันเลยแบบว่า
ต้มตำโอเอ
อะไรล่ะ
ไม่รู้ถึงกี่โมงเลยเดี๋ยวเกิดเราไปถึงเย็นค่ำ
การทรงตัวไม่ดี
พักผ่อนนะ
ก็เลยพักผ่อน
กินยาก็หาย
บอกว่าหายเร็วๆ
บอกมาเราอยู่ไทย
เรียบร้อย แล้ว
หมดยัง
อืมโดโด้เก่งมากเลย
คนเดียวเลย
ในของที่ชอบนะ ไม่ต้องบอกเลยโดโด้นะแต่ถ้าของไม่ชอบจะให้แม่กระตุ้นในการทานอาหาร
ก็จะทำ
ทำมืออย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมใหม่มาเรื่อย คือก็ต้องคอยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
ก็ ออทิสติกก็ต้องฝึกปรับพฤติกรรมไปตลอดชีวิตครับเพื่อนๆ
ต้องปรับ บางวันก็ดีดีบางวันก็แบบ
บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้โดโด้ไม่ทำนั้นทำไมเดี๋ยวนี้โดโด้
ทำค่ะพับผ้าก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่แต่ว่า
ทำแต่ว่าอาจจะมีปฏิกิริยาหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อ่าทำ
จริงๆคนทั่วไปก็อย่างเงี้ยเนาะบางทีก็แล้วแต่อารมณ์บางทีก็
เบื่อบางทีเบื่อก็ไม่อยาก
เปลี่ยนแปลงไม่อยากทำนั่นแล้วไม่อยากทำนี่แล้วแต่
ทำ
ของโดโด้เนี่ยอย่างเดียวคือเขาไม่พูดไง
พฤติกรรม
เขาไม่เคยพูดคำว่าโอ๊ยเบื่อไม่เอาแล้วเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่มี
บทจะทำก็ทำ
เขาก็จะ เขาก็จะ
บทน่ารักก็น่ารักบทไม่น่ารักก็คุณแม่ก็ต้องรับสภาพ ได้ทุกอย่าง อืม
เพราะเขาบอกไม่ได้บางที เราอาจจะไปทานอาหารร้านนี้เราอาจจะเลือกกินเรื่องนี้
ว่าไงลูก อะไร
อาจจะไม่ถูกเขาถูกใจเขา
อะไรนะเออกินเลยก็กินไปเลยแม่ไม่ได้ว่าเลยต้องให้แม่บอกเหรอ อืมกินเลยก็เก่งแล้วเนี่ย
อ้อนไง
อืม
ถ้าเป็นวัยนี้ก็จะอยู่กับเพื่อนเนาะ
อืม
ต้องการการยอมรับจากเพื่อนตอนนี้เขาไม่มีใครครับมีแต่เรา เราก็คือเพื่อนก็ต้องการการยอมรับต้องการให้
อืม
คนมา
อืม
ใส่ใจเห็นใจ
เย็นสบายไหม เย็นสบายป่ะ
ครับ
เอานี่ไหม ลองกินเยอะลูก
แล้วเดี๋ยวเราไปแวะกินอะไรเดี๋ยวจะอิ่มซะก่อน
ไปล้างมือ
ไม่เป็นไรนานๆกินทีเรื่อยด้วย
ไม่ได้กินทุกวันนานๆทีกิน
ชมวิวครับ
เอาลูกอ่ะ แป๊บเดียวลูก ของชอบอ่ะ
ห่างจาก ปางสวรรค์เมื่อกี้4 กิโลฮะ
บ้านนี้สวยมากเลยอ่ะ
มีคนอยู่เปล่าเจ้าของไม่มา
วิว
อ้าวอิ่มแล้วตอนนี้ก็ถ่ายรูปครับ หาดาราสาวๆไม่ได้ก็เนี่ยก็ถ่ายเมียนี่แหละ คุณตรงนู้นฝนตกแล้วเนี่ย นู่นบนเขา
สวย
แถวนี้ถึงอุดมสมบูรณ์ไงเขามีภูเขาล้อมรอบแล้วก็น้ำอ่ะก็มาจากเขาอะเนาะ ถ่ายแล้ว เตะท่าจังเลยมาตรงนี้มุมนี้ โดนร้องเพลง ถือแก้วกาแฟเป็น prop หน่อย ทำท่าหน่อย โอ้ฟ้าร้อง
ช้าๆเดินช้า
มองมุมมองพาโนรามาฮะ เห็นฝนตกแล้วก็เห็นฟ้าสว่าง แต่ว่าโอบล้อมด้วยภูเขา ที่สวยงาม
งานแต่ง
วางกัน
คนจนมุนแคนแก่น
โอเค
ร้องเพลง ขอบคุณที่เคย
ขอบ
หนึ่งสองสาม
คุณ ขอบคุณที่ยัง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณที่ยัง
หา
กัน
ขอบคุณที่ยัง นึก
สัญ
ญา ขอบคุณที่ยัง ขอบคุณที่ยังหา กัน
หัวใจ
ขอบคุณที่ยังนะ ละตาหัวใจห้องอาย บนระนอมีเขาเป็นแฟนกัน และอายนั่นนี่นั่นนี่นี่ยังเลยผ่านค้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาพอน ลมเอ่ยในแต่งงานหวาน ถึงบ่มีเงินทองขอมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ ใหญ่โตบ่ บ่ไปไตทุกโดนลูกล้านบ่สำคัญนะนะทานหัวใจขอฟ้าดินเป็นพยานกูกรองต้องเอา ขอผู้เฒ่ามูแน่นอนแน่นอนได้ สู่ฝันนักอาละอายต้องคน งานแต่งคนจน บ่แม่นก็ได้บ่น้ำตา เอ
เราอาจจะโดนแอบถ่ายอยู่นะขนาดนี้คนข้างบนก็มองเราทั้งบ้านเลย
น้องเพลงตาม
ร้องเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
ต่อไปให้แม่ยืนถ่ายเดี่ยวหนูพอแล้ว
สาวงาม สาวละ
สาวงามเมืองพิจิตรหนูมีตัวหนึ่งหนึ่งตองตองตั้มสาวงามพิจิตรนาพิษชวนระออง
อ่ะหนึ่งสองสาม
นะ ไอ้หนุ่มวันอองลมมองตาเมืองพิจิตร เพียงตาตบตายิ่งพาหัวใจไม่คิดอันอย่าบอกรักเธออย่าเจอยอดนิดอย่าฝะชีวิตอย่ามิดไม้บอม พี่ผิวเหลืองเหลืองอ่องดังทองมาเตือนงานวัดแข่งเรือ ข้าหลวงนั้นดูมาดอม น้องเดือดูเรืออยู่เหนือตาเด็มลิ้มน้องแอบละชมดูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนองตามเจ๊ติดกรอน งานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แล้วหน้าเสร็จ รูปไปจะไปสู่ขอ ทำนาหาทุนบทบาทเรื่องลุ่มหลวงพ่อขายข้าวในนา
จะหาเงินทอง
เก็บหาเงินทองจะขอแต่งงานกับน้อง
จะขอแต่งงาน
สาวงามพิจิตรสาวงามพิจิตรนาพิษ
สาวงามพิจิตร อดีตชาละวัน
อดีตชารวัน เธอรูปไข่กัน
เธอลูกใคร
เราจะแม่จันแต่ตอง
เล่าจักแม่
หรือเป็นเชื้อชาติทายาทกระเป๋าดองอย่าเป็นนาเด่นนา
เป็นตะเทว่าเอ้ยกับน้อง
นาน้อง เราละหมดดองตาไม่ได้โดน
นู่นมีคนแอบถ่ายรูปนะ
แก่แม่ที่อยู่
มีคนแอบถ่ายรูปเรา
ไป
ละครชีวิต
อ่า
มันเป็นละคร
แม่อันไหนแม่ยืนก่อน
อัน โอ้โหดีใช่มา
เนาะ
นั่ง
ตอนนี้เดี๋ยว
นั่งไข่โอ้
อื ม
เดี๋ยวทำนี้ เดี๋ยว
หันทางนี้หน่อยเอามุมนี้มั่ง
อันนี้
เดี๋ยวอันนี้
มุมนี้ฝน
เป็นต้น
เห็นสายฝน
พระปางสามยอดจากลบ
แล้วหันมาทางนี้
นี่
เราทำนี้
อันนี้
อืม
พระปางสามยอดจังหวัดลพบุรี
กลับกันยัง
แล้ว
ไปงั้นปิดคลิป
แน่นอน
ปิดคลิปเลยพี่โด
ครับ ปิดคลิปแล้วเจอกัน
พระปาง เจอกันที่ต่อไปครับสวัสดี
เจอกัน
ฝากกด
ครับบ๊ายบาย
ฝากกด
สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โดโด้บาร์ด้วยนะครับนะครับนะครับเดี๋ยว
ฝากกด
เจอกัน
ที่ต่อไปครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บาย
ะ
สวัสดีครับบ๊ายบ
บาย
Lot of change, been through a lot of pain.
าย
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.